ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันที่เรื่องราวน่ายินดีของพี่วุ้นเส้นวิริฒิพานะคะที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกค่ะหลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มอย่างไฮโซนิกเนี่ยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ออกอาการดีใจจนยิ้มแก้มปริเลยนะคะหลังจากที่สาววุ้นเส้นวิริฒิพาถูกแฟนหนุ่มนิกธนภูมิกุลที่ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดหวานที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะล่าสุดมีโอกาสเจอสาววุ้นเส้นเนี่ยเธอก็ได้เล่าถึงโมเมนต์ที่ถูกขอแต่งให้ฟังนะคะบอกว่าคำพูดของฝ่ายชายเนี่ยทำซึ้งก็เลยมีน้ำตาแห่งความสุขเลยค่ะพร้อมกับได้อัปเดตงานแต่งที่ก็คาดการเอาไว้ว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้าค่ะแล้วก็อยากจะจัดแบบอบอุ่นแถมคนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ยังสนับสนุนแบบเชียร์ 100% อีกด้วยล่ะค่ะ
อ้ายเขิน ตอนที่อยู่ปารีสอะเราคิดว่าคงไม่มี แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่ามาทำงานเราแอบสงสัยเยอะมาก แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาแบบพูดน้อยมากอะคือเขาแบบแทบไม่พูดเลยแบบขอเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแล้วเขาก็ถามอีกทีว่าตกลงจะแต่งกับเขาไหมแล้วก็เออโอเคอะไรอย่างเงี้ยตอบแค่โอเค